กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ วันนี้ปู่นาคเดินทางมาที่วัดพุน้อยเด้อพี่น้องเด้อ วัดพุน้อยนี่คือภายในบริเวณวัดนะครับ ของหลวงพ่อเราหลวงพ่อแบนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสู่จากกีดอก นี่ภายในบริเวณวัดพี่น้อง ปู่นาคมาหาลูกชายกับลูกสาวพี่น้อง ไม่ได้พบพ่อกันมาประมาณเกือบยี่สิบปี เลยมานำหาลูกพี่น้องที่นี่เจ้าของเศรษฐีเรือทองนะพี่น้อง เออ เศรษฐีเรือทองนะพี่น้องเด้ออันนี้เรือนหลวงปู่พี่น้องเรือนหลวงปู่ เออเรือนหลวงปู่พี่น้อง เข้ามาทั้งพี่ปู่นาคมาคำมาแต่เว้นยี่ดอกแต่ว่าหากคือจังคำเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ครับขออนุญาตบักคำเด้อปู่เอ้ย หลวงปู่แบน จันทสโลพี่น้อง พี่น้องปองปายทั้งหลายปู่นาคบ่ได้เอาขากล้องมาอนุญาต เด้อขออนุญาตถ่ายภาพแผ่นนั้นถ่ายนี่ภาพนิ่งไว้เดี๋ยวปู่นาคขึ้นไปกราบจะข้าวก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับปู่นาคกราบพอพลเด้อตั้งจิตอธิษฐานว่าให้ได้กลับมาอีกเทื่อนึง กลับไปบ้านไกลมีงานหลายๆมีโชคมีชัย สิได้กลับมาเซาเรือเนาะพี่น้องเนาะปู่เพิ่นเรื่องเฮือหูจักกี่ดอกพี่น้องผู้ใดหูจักแต่ปู่นาคบ่รู้จักแต่เคยได้ยินแต่ข่าวอยู่เทื่อนึงอันนี้คือลูกชายสวัสดีครับนี่ลูกชายเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อแลงเสเบิ่งลูกสาวปู่นาคว่าได้พ้อกันมาหลายปีแล้วพี่น้อง เออ นะเดี๋ยวปู่นาคพายางไปได้พุ่นพี่น้อง วัดใหญ่มากพี่น้องวัดใหญ่มากนะครับพี่น้อง วัดใหญ่มากวัดใหญ่มากพี่น้อง เอาเข้าไปเบิ่งทั้งพุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคถ่ายคลิปสั้นๆ ให้พี่เห็นน้องป้องปายเฮาได้เห็นน้ำกันพี่น้อง ส่วนเรื่องตัวเลขแล้วปู่นาคจะเอาลงไว้ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคจะเอาลงไว้ท้ายคลิป ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็น พี่น้องอันนี้ภายใน อ่า ศาลลูกค้าเทวดาศาลาลูกค้าเทวดาพี่น้อง น้าแม่ตะเคียนดังมากพี่น้องน้าแม่ตะเคียนดังมากวัดผู้น้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่คู่ ครับแม่คู่ลูกป้อมแล้วก็แม่ตีบ และนั่งนั่งขอพรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนั่งขอพรอยู่พี่น้องนะปู่นาคขออนุญาตบักคำทายเด้อเอาทางในพุ่นก็ที่เห็นอีกผู้หนึ่งครับพี่น้องอยู่ทางในนั่น ครับนั่นคือหัวหน้าบอมบอมฟูพี่น้อง อ่าจัดงานวันเกิดเพิ่นไปว่างหันและสิไปจัดใหญ่ร่วมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะขออนุญาตบักคำย่างกับภาษาอันนี้คลองใหญ่เด้อพี่น้อง คลองใหญ่คลองใหญ่มากเลย พี่น้อง อ่าขอเข้าไปเบิ่งทั้งเหือก่อน เดี๋ยว แม่ครูเสียงเซียมซีบ่ อ่าจับปิงปองเอาเนาะเอา เอามาลุ้นไปน้ำกันพี่น้องว่าแม่ครูสิจับปิงปองได้ตัวใด มื้อนี้แม่ครูให้โชคให้ลาภให้มานขอน้ำแม่ตะเคียนเฮาพี่น้องโอ้ยสุดหลายมากพี่น้อง สุดหลายทั้งเงือกหลายทั้งฝุ่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะวัดผู้น้อยนะพี่น้องเด้อ อ่าอำเภอหนองม่วงพี่น้องจังหวัดลพบุรีนะพี่น้องนะอ่ะ แม่ครูอธิษฐานเด้อเอาผู้ขาสินั่งท้ายทั้งพี่ อืม ตอนนี้แม่ครู่กำลังอธิษฐานนะพี่น้องเด้อ เอาตัวเลขไปฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงใน งวดวันที่สิบหกเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอาตั้งจิตอธิษฐานดีๆ ฝาก เอฟ ซี แฟนช่องพี่น้องมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว อ่ะตัวแรกได้เลขอะไรนะนะ เบิ่งดีๆที่ล่ะ ฮะ ปูตัวแรกตัวแรกได้เลขสองนะพี่น้องเด้อเอากระดาษกับปากกาจะได้พี่น้องเออ เลขสองเอาเอาสามตัวเด้อแม่เด้อ เอาสามตัว ว่าแล้วก็จะขึ้นเรียนมาหาปูนาคพี่บ่เนี่ยเดี๋ยวเบิ้ง เลขตัวไหนเบิ้งเด้อโทษเด้อ จะได้ขึ้นเรียนป่องกองมากองเรียนมาหาปูนาคพี่ได้บ่เนี่ย เลขห้าพี่น้อง เป็นเลขห้านะพี่น้องเด้อตกลงมือมาอันนี้มันตกมาเนี่ย แลนออกมาเลยเป็นเลขห้าพี่น้องแลนมาหาปูนาคเลยเอา บ่ท่านจับแลนออกมาเลยพี่น้องเอาเอาละว่าว่าหันสองเนาะหาเอาสองหาเอาขอจับอีกตัวเดียวเอาได้ตัวสามตัวแล้วเอาเด้อตัวเด้อแม่เด้อ เอาขอจับอีกตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ พอเลขหาเพิ่นแลนมาก่อนเร็ว ได้ตัวไหน แม่ครู เอามาเบิ่งมึง มึงปูนาคมึงก่อน เป็นเลขตัวไหนนี่พี่น้องฮะ โอ้เลขบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าปูนาคอ่านในวันเป็นเลขสี่พี่น้อง สองห้าสี่สองสี่ห้าเอา เห็นชัดแล้วเอานี่แม่นอยู่เลขสี่เลขสี่อีหลี เลขสี่จริงๆพี่น้องเอา สองห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสองห้าสี่วันนี้ปู่นาคมา อ่ากราบคารวะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วัดพุน้อยพี่น้องให้แม่ครูจับน้ำโชคให้พี่น้อง จับน้ำโชคให้ได้สองห้าสี่เลขอัศจรรย์เลขห้าแล่นมาใส่มือปู่นาคเลยพี่น้องแล่นอยู่ไกลไปได้ก็แล่นมาพี่น้อง เอาอ่าทุกทุกอย่างพี่น้องก็ใช้พิจารณาญาณในการรับชมและก็รับฟังนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ในการรับชมรับฟังด้วยพี่น้อง อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจโดยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขจากทางช่องปู่นาคมหาลาภนะพี่น้องเนาะได้โชคให้โชคให้หมานโชควันนึงก็โชคหมานเขาแล้วนะพี่น้องเนาะงวดต่อมานี่ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงปังๆสมหวังเมื่อสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสองห้าสี่ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อสองห้าสี่เอาเฮงๆมันๆอ่าสำหรับ สุดท้ายถ้าสุดปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ